สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับค่ะเข้าสู่การรีวิวรถนะคะจากทางศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์และวันนี้อยู่กับเก๋โตออโต้คาร์ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะฝากกับนี่เลยช่องทางการติดตามของเรา Facebook ค่ะเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์นะคะสามารถเข้าไปกดถูกใจกดติดตามเพจกันได้ ก็จะมีการอัปเดตข่าวสารกิจกรรมโปรโมชั่นสุดพิเศษ คุณจะได้รับทราบข่าวสารก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ และ YouTube นะคะกับโตออโต้คาร์นะคะ Channel ค่ะ สามารถที่จะเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก็จะมีการรีวิวรถรุ่นต่างๆ ประกอบการตัดสินใจและมี trick ในเรื่องของการดูรถมือสองกับบรรดากูรูของเราค่ะ และวันนี้นะคะเกจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับเจ้าคันนี้เลยกับตัว Hilux Revo สองจุดสี่ E Smart Cab Prerunner รถปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง กระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่างสีดำ ไฟหน้าค่ะเป็นรูปแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ถ้าราคาป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูตัวล้อกันต่อนะคะ ล้อที่ได้เป็นล้อแม็กจากทางโตโยต้าขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ยางทุกคนคะไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมยังดูใหม่ เพราะว่าเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย และคุณสามารถนำไปใช้งานต่อได้แบบสบายๆค่ะ กระจกมองข้างเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมค่ะ และตัวนี้เป็นตัว Smart Cab แต่ว่านี่เลยเป็นรูปแบบแคปที่สามารถเปิดได้แบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังขึ้นลงสะดวกสบายมาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำนะคะขยับมาดูกันต่อด้านท้ายรถค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นระบบไร้ฝ้า มีไฟเบรกดวงที่สามค่ะ แล้วก็ที่จับด้านหลังเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกันชนหลังและเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดด้วยกัน มาดูหน้าแม็กไลเนอร์กันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับตัวหน้าแม็กไลเนอร์เดิมๆ สภาพดูใหม่นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนร่องลึกไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักนะ ยังสามารถนำไปใช้งานต่างๆ ได้แบบสบายๆค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถ เราไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือภายในตัวรถนะคะ ทุกคนค่ะด้านในโทนสีดำสภาพสวยนะคะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะตัวนี้บอกเลย ปกติจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ตัวนี้คุณจะได้เป็นเบาะหนังไปเลยก็ดูแลทำความสะอาดรักษาง่ายมากๆนะคะเบาะหนังสภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะพวงมาลัยนะคะ สภาพสวยเช่นเดียวกันฝั่งทางด้านซ้ายจะเป็นในเรื่องของปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นมีเดียค่ะ ตั้งค่ารายการโปรดได้ด้วยนะ เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้เชื่อมต่อกับ AUX ยู เอส บี ได้ค่ะ แอร์ยังคงเป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ซ้ายขวาค่ะ มีที่วางของที่วางแก้วนะคะ เกียร์ออโต้มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์นะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นตัว cool box ด้วย ตัวนี้จะได้แอร์แบ็กสามจุดก็คือแอร์แบ็กคู่หน้าและตรงเข่าคนขับ หนึ่ง จุดค่ะ ดูโซนด้านหลังกันสักนิดนึงนะคะ กับตัว Smart Cab พื้นที่อาจจะไม่ได้กว้างขวางแต่ก็นั่งได้นะ ตัวเบาะก็สภาพสมบูรณ์ด้วยนะคะ ที่พิงหลังอะไรต่างๆ ก็สภาพสมบูรณ์เลยไม่มีรอยขาดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด สี่ ตำแหน่งด้วยกันค่ะ และนี่ก็คือภายในตัวรถเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ และนี่คือเครื่องยนต์กับบอดี้ด้านหน้าของเขานะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แผ่นซับความร้อนสภาพยังดูสมบูรณ์ค่ะ บอดี้หลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นควงแขนซ้ายขวายังคงสภาพเดิมคันกลางนะคะ ตัวนี้ก็ยังคงสภาพเดิมๆน็อตสีดำจากโรงงานค่ะ แผ่นเพจจากโรงงานที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถสติกเกอร์มอกต่างๆ ยังคงอยู่ครบถ้วนนะคะมาดูเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์น็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะเครื่องไม่เคยโดนยกไม่เคยโดนเปลี่ยน แล้วก็ตัวเกียร์ไม่เคยโดนผ่าค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะเลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน และมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปี ครอบคลุม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจอย่ารอช้านะคะ สามารถติดต่อมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ นอกจากนี้มี Facebook ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube นะคะ คุณสามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกเลยค่ะ และบอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นรถสวยคัสสภาพเกรด เอ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าไฟไหม้ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สภาพพร้อมใช้งานมาพร้อมกับราคาจับต้องได้ ใครสนใจซื้อได้ต้องรีบซื้อเลยค่ะกับตัว Hilux Revo สองจุดสี่ E Smart Cab Prerunner รถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ก็ฝากไปด้วยนะคะ เอาล่ะคลิปนี้หมดหน้าที่ของเก๋แล้วค่ะ ไว้เจอกันได้ใหม่ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ